หนูอยู่มอะไรลูกม.2ใช่ไหมนี่ ฮะม.3แล้วบ่ลูกโอ้ยตัวเป็นหนุ่มแล้ว แม่เห็นแต่ก่อนตัวน้อยๆน่ารักมาก พาเด็กๆมาเก็บขยะตอนเช้าค่ะ แม่ว่ามันไม่น่าจะเป็นลูกๆทิ้งหรอกมันน่าจะเป็นเพราะสุนัขมันคุ้ยขยะ ใช่ไหม ลูกน่ารักมาก คุณครูก็น่ารักค่ะนักเรียนก็น่ารักค่ะ อันนี้สวยหล่อจากข้างในเลยนะคะเนี่ย เด็กๆก็ลงมาช่วยกันเก็บขยะนะคะ บริเวณหน้าหอประชุม เอามาช่วยกันลูก มาลูกมาเก็บขยะมาคนละชิ้นค่าผ่านทาง วันนี้ได้ค่าผ่านประตู1ถุงปุ๋ย โอเคลูกมาค่าผ่านทางหนูน่ารักมากลูก ค่าผ่านทางค่าผ่านทางหนูเอาไปทิ้งเลยก็ได้ลูกอันนี้มันชิ้นใหญ่ เอามาลูกค่าผ่านประตู แล้วค่อยไปล้างมือนะลูกนะ หนูน่ารักมากลูก สวัสดีค่ะลูก แม่ขอค่าผ่านทางคนละ1ชิ้น <laughs> พี่ๆก็ได้ชิ้นน้อยน้องๆก็ได้ชิ้นใหญ่ ขอบคุณค่ะลูก ระวังรถลูก ลูก